นกเป็นนก เป็นนกอะไร นกอะไร อะไรไม่รู้
ฮัลโหล ฮัลโหลโยเย่สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาท์เรื่องของงานถักงานฝีมือก็ มากันแบบคังคูใบนะคะ ที่กำลังฮอตฮิตกันใน Netflix แต่คลิปนี้นะคะก็ไม่ได้ชวนมาอะไรกับคังคูใบหรอกแต่ชวนมา ถักนี่จ้านะคะ ที่ครอบพวงกุญแจหรืองาน key cover เป็นรูปนกนั่นเองนะคะ จริงๆ นกตัวนี้ก็คือซีบร้าฟินช์นั่นเองนะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ ก็ขวัญก็ไม่ได้ถักสีนี้หรอกนะคะ แต่เป็นสีอะไรนั้น เดี๋ยวตามไปชมวัสดุอุปกรณ์กันเลย ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่แล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกันนิดนึงนะคะ
โอเคค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาถักด้วยไหมพรมนะคะ ก็ไหมพรมขนาดเส้นเล็กเบบีนะคะ ของยี่ห้อนี้กันเลยนะคะ สีก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยแต่ขวัญก็จะไล่โทนนะคะ เหลืองเขียวเขียวเข้มเขียวกลางนะ แล้วก็เข็มโครเชต์ค่ะ เข็มโครเชต์นี่เป็นของยี่ห้อเอ่อ Cover นะคะ ใครจะใช้เป็นหัวเข็มปกติก็ได้นะคะ สีทองทั่วไป อ่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์สามทับศูนย์นะจ๊ะ แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อ เชือกหนังตัวนี้นะคะ ไว้สำหรับทำตัวสายนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟแช็กไว้สำหรับลนไม่ให้เอ่อตอนมัดปมนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะถักเป็นตัวเล็กขนาดเท่าตัวอย่างเมื่อครู่นี้ก็ใช้ไหมซัมเมอร์นะคะ number ยี่สิบ ยี่ห้อเดียวกันกับตัวนี้ได้เลย โอเค วัสดุอุปกรณ์พร้อม ไปไปถักกันค่ะ ก็เริ่มต้นจากการพันไหมนะคะ เราจะขึ้นห่วงโซ่ก่อนนะคะ เพื่อที่ให้เขาเกิดรูนั่นเอง เพื่อในการร้อยตัวเอ่อเชือกหนังของเรานั่นเองนะคะ ก็ไขว้เข็มเสร็จปุ๊บ รูดผ่านค่ะ เราก็ดึงเข้าหาตัวเล็กน้อยเพื่อให้แน่นนั่นเอง จากนั้นเราก็ นับไปหกโซ่ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก ห่วงบิดก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราถักตัว X บิดก็หายแล้วนะอ่ะโอเค ก็ สอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ ขออนุญาตซูมนะ จะได้เห็นกันชัดเจน ปึ๊บ รูดห่วงที่หนึ่งออก แล้วก็รูดห่วงที่สอง อันนี้คือการถักตัว C หรือการจบลายนั่นเองค่ะ จบละ อ่ะ โอเค จากนั้นแล้วนะคะ จับปลายไหมไว้ แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่ง เริ่มต้นในหลักที่แถวที่หนึ่งในห่วงโซ่ ถักไปทั้งหมด เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ ก็ เข้าไปในห่วงโซ่แบบนี้ งัดขึ้นมา แล้วก็ใหม่ เกี่ยว ครั้งที่สาม เก็บปลายไหมไปด้วยเห็นไหมคะ ขวัญจะพาดไว้ข้างบนเนอะ แล้วก็หลักที่ เจ็ด อ่ะ เพื่อความชัวร์เราจะนับกันตรงนี้อีกทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จากนั้นแล้วนะคะ มาในจุดเริ่มต้นหลักที่หนึ่ง ปึ๊บ เกี่ยวไหมค่ะ ไหมของตัวนี้ก็เวลาถักให้ระวังนิดนึงเห็นไหมคะความที่เขาจะเป็นฝอยเล็กๆแตกฟูแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาถักต้องเกี่ยวเขาให้ครบทั้งสามเส้นนะคะอ่ะบางคนงงสามพลายสี่พลายคืออะไรก็คือแต่ละเส้นนะคะมีสามเส้นแล้วก็เอามาม้วนแบบนี้นะคะโดยใช้เครื่องนะคะอ่ะท่านี้จะแน่นจะหลวมก็อยู่ตอนม้วนนี่แหละค่ะตอนนี้เขาม้วนหลวมนะคะทำเกลียวหลวมนั่นเองก็เลยทำให้ไหมพองฟูโอเคแถวที่หนึ่งจบไปแล้วนะอย่าฟังขวัญเพลินล่ะดูกันด้วยขึ้นโซ่หลักเริ่มต้นค่ะขึ้นโซ่ตรงไหนเราก็เริ่มต้นถักตรงนั้นพอเหลือปลายเนาะก็ตวัดไปนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเกี่ยวเก็บชิ้นงาน หลักที่หนึ่ง หลักที่สองนะคะเราก็จะจิ้มปึ๊ด ซ้ำลงที่จุดเดิมหรือการถักตัว V นั่นเองนะคะมาในหลักที่สอง ก็คือเราจะเพิ่ม V ในปริมาณเท่ากันก็คือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง ได้สิบสี่ไหมก็หลักที่สิบสี่หรือ V ตัวที่เจ็ดนั่นเองก็ถ้าไม่นั่นก็ลองนับค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะไปรอบเลยอ่ะโอเค มาในหลักที่หนึ่งนะคะเพื่อเกี่ยวจบ C ดึงเข้าหาตัวนะคะให้ห่วงเขาแน่นนั่นเองเราก็จะไม่เห็นรอยต่อต่อมาแถวที่สามนะคะก็หลักแรกถัก x เป็นปกติไม่เพิ่มไม่ลดใดๆนะคะมาในหลักที่สองนะคะเหมือนเดิมใส่ตัว v หนึ่ง x หนึ่ง v ไปเจ็ดคู่ค่ะ นะคะแล้วก็นับด้วยว่าได้ยี่สิบเอ็ดไหม หนึ่ง สอง สามซ้ำที่จุดเดิมครั้งที่ เจ็ดนะคะกล้องเบอร์บ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะอ่ะโอเคก็ กลับมาในหลักที่หนึ่งเห็นว่าตรงนี้เป็นตัวโซ่เนาะถักมาหนึ่งค่ะมาในหลักที่หนึ่งถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองดึงแน่นนะคะค่อนข้างถักแน่น ปรับมาเป็นหัวเข็มเบอร์สี่ทับศูนย์ได้นะคะ ขออีกที <laughs> เวลาเกี่ยวต้องเกี่ยวผ่านให้หมดนะคะไม่งั้นจะเกิดการอย่างเมื่อครู่คือดึงไม่ไปนั่นเองโอเคเรามาถึงในหลักที่สี่แล้วหลักที่สี่เราจะทำการถักเลื่อนค่ะก็เกี่ยวพาดใหม่ถักเลื่อนคืออะไรก็คือการเลื่อนตำแหน่งเขานั่นเองเพื่อให้ชิ้นงานเขากลมนั่นเองใครไม่เข้าใจเดี๋ยวขวัญจะแปะตัวไอไว้นะคะให้ดูถึงการเลื่อนแล้วกันโอเคหลักที่หนึ่งเราถัก x ค่ะเหมือนแถวที่ครู่หลักที่สองเราจะใส่ตัว v โอเค นี่คือ หนึ่ง v แล้วนะคะต่อไปเราจะเริ่มนับกันตรงนี้ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง x ปกตินะคะมาในหลักที่สามเราก็จะใส่ v โอเคเราจะทำ สอง เอ็กซ์ วี แบบนี้ไปหกครั้งนะคะอ่ะแล้วเราก็มาดูตอนท้ายว่าจะเหลือหนึ่งหลักไหมหลักที่ สาม หลักที่สี่ครั้งที่หกแล้วก็จิ้มหลักสุดท้ายนะคะโอเคก็เท่ากับว่าครบทั้งหมดยี่สิบแปดไหมก็กลับมาในหลักที่หนึ่งนะคะแล้วเราก็ทำการลอหอนะคะหรือการจบ C นั่นเอง จากนั้นแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งเป็นหลักเริ่มต้นแถวที่ห้านี้นะคะเราก็จะถักไปทั้งหมดยี่สิบแปดหลักเลยนะคะก็นับกันด้วยนะว่าครบไหมแต่ทีนี้ขวัญก็ทำแล้วก็เบื่อเนาะก็จะเปลี่ยนสีใหม่กันโอเค นะคะสมมุติว่าตอนนี้นะหนึ่ง สอง สาม อึ๊บอ่ะสี่พอหลักที่ห้านะคะเราจะเปลี่ยนสีใหม่ในหลักที่หกเราถักมาห้าสีได้สีเหลืองค้างไว้บนไม้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่หลักที่ห้านะคะยังคงมีสีเหลืองอยู่ เรากำลังจะเชื่อมต่อในหลักที่หกพาดไหมใหม่ค่ะ เราก็ลากออกให้หมดนี่คือการจบแถวที่ห้าแล้วนะคะจากนั้นแล้วก็หลักถัดไปเลยค่ะ เราก็จิ้มเอ๊ะวันนี้กล้องเป็นอะไรไม่ค่อยร่วมมืออ่ะโอเคแล้วก็ถัก ทีนี้การสลับสีไหมนะคะมันจะมีสองรูปแบบก็คือถักไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยโยงสีไหม อ่ะแล้วเราก็โยงแบบนี้ก็คือเอาไหมพาดใหม่แล้วก็ถักใช่ไหมคะกับอีกวิธีหนึ่งก็คือการพาไหมเข้าไปด้วย อ่ะ เห็นไหมคะตรงนี้ฟึบ แล้วก็จิ้ม จะสังเกตว่าขวัญจะช้อนไหมสีเก่านะคะก็คือสีเหลืองเนี่ยขึ้นมาอยู่บนตัวเข็มเนาะแล้วก็ลูดผ่าน จิ้มลงไป ลูดผ่านนี่คือการพาเข้าไปด้วยนะคะให้เขาค้างบนไม้แบบนี้นะคะอ่ะกล้องไม่รับอ่ะโอเคค้างบนไม้แบบนี้สองหลักแล้วเราก็ ทำการ คอทอหรือการถักเกี่ยวนะคะเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ถักจ้าไปก็เอา แล้วถ้าสมมติว่าเราจบปุ๊บแล้วเราจิ้มลงไปเลยแล้วเอาไหมสีเขียวพาดนะคะ แล้วก็ถัก จะสังเกตว่าเห็นไหมคะสีไหมของสีเหลืองก็จะมาค่อมตรงสีเขียวซึ่งเวลาถักต่อไปมันก็จะดูไม่สวยนั่นเองวิธีการถักให้สวยๆก็นะคะถัก ไม่งงเนอะใครงงก็เขียนคอมเมนต์ใต้ล่างใต้ล่างคลิปได้นะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แต่ทีนี้ว่าถ้าเราจะใช้วิธีการพาดไหมแบบนี้นะคะก็ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ในกรณีที่เขาเป็นตัวตุ๊กตาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวงาน key cover เนี่ยจะสังเกตว่าถ้าพาดแบบเนี้ยนึกถึงตอนเราดึงพวงกุญแจนะคะมันจะไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่เนาะก็จะดูไม่ดีเพราะฉะนั้นวิธีการของการที่เราจะเปลี่ยนสีไหมโดย งาน key cover นะคะก็ใช้วิธีเป็นการพาเข้าไปด้วยนะคะจะดีที่สุดจ้า แล้วก็หลักที่ยี่สิบ แปด หลักที่ยี่สิบแปดนะคะไม้ จากนั้นแล้วนะคะเราก็ เกี่ยวไหมสีเขียวค่ะแล้วก็ลูดผ่านให้หมด ดึงเล็กน้อยนะคะให้ห่วงเขาชิดติดกันแล้วก็ขึ้นโซ่จากนั้นเราก็เอากรรไกรตัดไหมสีเหลืองออกเลย นะคะโอเคมาในแถวที่หกนะคะเราก็จะถักเลื่อนอีกครั้งหนึ่งขึ้นโซ่แล้วตรงไหนเราก็จะถัก x ตรงนั้นนะคะเมื่อครู่นะคะตอนแถวที่สี่เราถัก xv เนาะมาตรงนี้นะคะเราจะถัก สอง xv อ่ะหลักที่สามก็ใส่ v จะสังเกตว่าขวัญก็จะเก็บหนวดไปด้วยนะคะเก็บปลายไหมนั่นเองนะเพราะว่างานตุ๊กตาไม่ไม่ไม่ต้องเก็บก็ได้แต่งาน key cover ต้องเก็บนะอ่ะเขาจะได้ไม่ลากกันจน โครงเสียหายโอเค สอง เอ็กซ์ วี แล้วต่อไปเราก็จะนับณตำแหน่งถัดไปจากตรงนี้นะคะเป็น สาม เอ็กซ์ วี นะคะให้ได้หก ครั้งหกเซตหนึ่ง สอง หลักที่สาม หลักที่สี่เราก็จะใส่ตัว V อ่ะโอเคหนึ่งเซตไปทำต่ออีกห้าเซตค่ะ สี่ ห้าครั้งที่หกในหลักเดียวกัน โอเคถ้าเขาเหลืออีกหนึ่งหลักก็แสดงว่าเมื่อครู่นี้เราถักครบก็คือเจ็ดช่วงลายนั่นเองนะคะหรือเจ็ดเซตนั่นเองในหนึ่งแถว แล้วก็รูดผ่านนะคะเป็นอะไรประมาณนี้ต่อไปนะคะในแถวที่เจ็ดนะคะถึงสิบเอ็ดเราก็จะถักเป็นปกติไม่เพิ่มไม่ลดทั้งหมดห้าแถวจ้าห้าทีนี้ในกรณีที่เราไม่ได้อยากเปลี่ยนสีในระหว่างแถวนะคะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแถวแถวไปเลยนะคะก็คืออ่ะแถวนี้นะคะก็แถวที่เจ็ดนะก็เป็นสีเหลืองละทีนี้แถวที่แปดเราอยากได้เป็นสีเขียวนะคะ ก็มาที่ หลักที่หนึ่งนะคะแล้วเราก็เอาไหมสีเขียวขึ้นมา แล้วก็ ลูดผ่าน แบบนี้เลย ขึ้นโซ่ จิ้มลงในหลักที่หนึ่งหลักเริ่มต้นหลักแรกของเราแล้วเราก็พาดไหมสีเหลืองเพื่อพาแถวไปในแต่ละแถวนั่นเอง ไม่งงเนอะอ่ะก็จะเป็นแบบนี้ ขึ้นไปเรื่อยๆและหลักที่ยี่สิบ แปด โอเคจากนั้นเราก็มาหลักที่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะเกี่ยวลูดผ่านแล้วก็ลอหอหรือตัว C นั่นเองรูดให้หมดแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งต่อไปเราจะลดกันอีกหนึ่ง step นะคะก็ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็กระดึบมา หลักที่หนึ่ง หลักที่สองและหลักที่สามพูดผิดค่ะหลักที่สองและหลักที่สามเกี่ยวเส้นหน้าแล้วก็ลูดผ่านลูดออกออกให้หมดเลย ระวังไหมแตกด้วยต่อมาเราจะใส่ลายกันนะคะก็ หนึ่ง เอ็กซ์ หลักที่สองก็ใส่ หนึ่ง เอ็กซ์ หลักที่สามนะคะเราจะใส่ตัว A ปึ๊บ ก็ทำแบบนี้ค่ะ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ นะคะไปหกครั้งนะคะแล้วจบที่หลักสุดท้ายได้หนึ่งหลักหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่ะอันนี้หลายคนบอกว่า A แล้วและต่อไปจะถักอะไรบางคนก็จะเผลอจิ้มลงซ้ำที่จุดเดิมให้ดูแบบนี้ค่ะให้ดูในลักษณะแนวตั้งแบบนี้นะคะอ่ะ ก็ จิ้มในหลักถัดไปเพราะว่าหลักนี้ถูกถักแล้วเนอะอ่ะ หนึ่ง สองแล้วก็ A ตัวที่ หก รวมกับตอนที่เริ่มต้นด้วยก็คือเจ็ดเห็นไหมคะพอดึงปุ๊บช่องเขากว้างเห็นไหมอ่ะเราก็มาในหลักถัดมาได้เลยโอเคตรงนี้ก็จะเป็นช่วงในตำแหน่งหัวเขาละนะอ่ะก็จะเป็นลักษณะอะไร ประมาณนี้ไม่รู้แถวที่สิบห้านะคะเราก็จะทำการถักหน้าท้องเขาขึ้นโซ่หนึ่งก่อนจ้าจากนั้นแล้วนะคะเราก็จะ ก้มแบบนี้ แล้วเราก็เกี่ยวเส้นหน้าเหมือนตอนที่เราลดนั่นเองแต่เราไม่ได้ลดนะคะเราถักเป็นปกติจ้าอ่ะถักเส้นหน้าเส้นเดียวใส่ลายค่ะหนึ่ง พาเข้ามาเหมือนเดิมพาสีใหม่มาเหมือนเดิม สอง จากนั้นแล้วเราก็ใส่วี ซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถักเส้นเดียวนะ ก็ระวังไหมสีใหม่มันพันด้วยนะคะ ก็ สอง เอ็กซ์ วี แบบนี้ไปทั้งหมดเจ็ดครั้งเลยค่ะ ต่อมาในแถวที่สิบแปดนะคะอันนี้ก็จะเป็นช่วงตัวนะคะก็ เราก็จะทำการเพิ่มเขานะคะก็ ขึ้นโซ่หนึ่งเริ่มต้นแถวแล้วจากนั้นเราก็ถัก X ค่ะ หนึ่งหลักที่สอง X ตัวที่สองหลักที่สาม X ตัวที่สามในหลักที่สี่เราก็จะใส่ V นะคะ เหมือนเมื่อครู่นี้ที่เรา สอง เอ็กซ์ วี ทีนี้เราก็มาเป็น สาม เอ็กซ์ วี สาม เอ็กซ์ วี ไปทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะคะ ก็เพิ่มมาห้าหลักไหม แล้วก็ สามสิบห้า โอเค หลักที่หนึ่ง รูดออกให้หมด เราก็จะได้ช่วงตัวของตัวช่วงนกเขาแล้วนะคะ โอเค เราจะมาในแถวที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะมาใส่หน้าท้องกันนะคะ ก็ขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ ถัก X หนึ่ง สอง สาม สี่ X โอเค พอเราได้ สี่ X แล้ว เราก็จะมาใส่ สาม เอ็กซ์ เอ กันนะคะ ก็เริ่มต้นจาก A ก่อน เป็นการคั่นลายนั่นเองจะได้ไม่งงเนาะ สาม A ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ถักไป สาม X ค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ทำหกครั้งนะคะ แล้วก็หลักสุดท้ายหลักที่ ยี่สิบเก้า โอเค ก็เกี่ยวจบ จากสังเกตว่าเขาจะงุ้มขึ้นมาทันทีนะคะ เราไปใส่แถวแรกอาจจะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกัน งงไหม ไม่งงเนอะ ก็ขึ้นโซ่สี่จ้า แล้วก็ ทำซ้ำนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ใส่ A ไปหก A หนึ่ง เมื่อครู่นี้เรา สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ใส่ A ตัวที่สอง ก็ทำแบบนี้ไปอีกหกครั้งนะคะ เมื่อกี้เกี่ยวไม่เต็มเส้นนั่นเอง โอเค ก็ A แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ไปหกครั้งจ้า แล้วก็หลักที่ ยี่สิบสาม โอเค เราก็ได้ตัวเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เกี่ยวจบเลยจ้า โดยทั่วไปของตัว Key Cover ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ อาจจะมีว่าวมีโค้งบ้างอ่ะว่ากันไปนะ บลาบลาบลา แต่ท่านี้ Key Cover ที่เป็นของขวัญมันไม่ใช่แบบนี้นะสิ เดี๋ยวเราจะไปต่อตัวหางกันนะคะ ตัวนี้คือหลักที่หนึ่งเนาะ อ่ะโอเค เราก็นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หลักที่สิบอยู่ตรงนี้นะคะ จิ้มลงเลยค่ะ ท่านี้เราก็เอาไหมสีใหม่มา ดูวิธีการต่อไหมในแบบของฝรั่งเขาทำกันนะคะ ก็คือการขึ้นโซ่เลยค่ะ แล้วก็ รูดให้ตึง นี่คือการขึ้นของฝรั่งเขา ส่วนใหญ่คนไทยเราก็จะเป็นอย่างที่เห็นก็คือพาดไหมเป็นปกติไปเนอะ โอเค ขึ้นโซ่หนึ่งจ้า จากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะถัก ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ไปอีกสิบหลักนั่นเองนะคะ เออไม่ใช่สิบหลักโทษที ยี่สิบหลักค่ะ ก็ขึ้นโซ่ตรงไหนเราก็ถักเริ่มต้นจากตรงนั้นนะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะ จะสลับสียังไงก็ได้นะคะ ถ้าสลับสีใหม่ปลายไหมขวัญจะม้วนเข้าข้างใน ขออนุญาตซูมจะได้เห็นกันชัดๆกว่านี้นะคะ ก็คือเอาไว้ด้านใน ปลายเขาก็จะไม่ไปโผล่ด้านนอกนั่นเองนะ ก็จะยุ่งยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ แต่คิดว่าค่อยๆดูกันไปก็ น่าจะเข้าใจเนาะ ดูอีกทีนะคะ ก็เกี่ยวปุ๊บนะคะ ปลายไหมเขาจะซ้อนอยู่ด้านใน แบบนี้นี้เราก็จะพลิกกลับนะคะอ่ะก็
ช่วงหางนะคะก็
หลักที่หนึ่งถักเลยจ้ะถักเป็นตัว A นะคะ A แบบถักปกติเลยค้างไว้บนไม้ จิ้มลงในหลักถัดไปจ้า แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาให้ได้บนไม้สามห่วงแบบนี้แล้วก็ตวัดลูดผ่าน โอเคจากนั้นแล้วเราก็ถัก X เป็นปกติจนกระทั่งถึงจะถักเป็นลายริ้วกันก็ขึ้นโซ่หกค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หก โอเคจากนั้นแล้วนะคะก็ หงายนิดหนึ่งจิ้มลงในหลักถัดไป ถักตัว X กลับนั่นเองนะคะ ในหลักที่สอง ไม่งงเนอะอ่ะโอเคหลักที่สอง เราจิ้มจิ้มกลางสันเปียนะคะแล้วก็ลูดผ่าน เราก็ได้ทั้งหมด ห้า x แล้ว แล้วเราก็บิดเขาเพื่อให้กลับมาถักตรงนี้นะคะหลักนี้หลักที่หนึ่งไม่จ้ามาหลักที่สองค่ะ จิ้มเข้าเต็มสันเปียแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมปุ๊บเอารูด ดูอีกทีนะคะ เกี่ยวไหมให้ลอดผ่านให้เกิดสองห่วงนี้แล้วเราก็ลูดผ่านก็คือการทำ C นั่นเองนะคะโอเคนี่คือ คลิปที่หนึ่งละทีนี้เราก็พลิกกลับค่ะเราไม่ขึ้นโซ่นะคะเราจะถักต่อไปเลย ไม่งงใช่ไหมอ่ะอันนี้คือหลักเริ่มต้นมาในหลักถัดไปค่ะหลักที่สอง โดยที่อ่ะถ้าปกติอ่ะก็จะแทงเต็มใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเป็นลายริ้วเราจะแทงขาเดียวเส้นหลัง อ่ะอาจจะงงๆกันนะคะ ต่อไปนี้เราจะถักขาเดียวเส้นหลังทุกหลักนะคะ ถักกลับไปทั้งหมดสี่หลักค่ะ ไม่งงเนอะ เพราะว่าเราเว้นช่วงไว้เพื่อเมื่อครู่นี้ที่เราถักสี่ สอง สาม หลักที่สี่พยายามเกี่ยวให้เต็มเส้นนะคะพอครบแล้วเราก็ต่อยอดเขาต่อไปหางเขานั่นเองนะคะสองโซ่สามและโซ่ที่สี่เหมือนเมื่อครู่นี้นะคะบิดกลับนะคะแล้วเราก็ มา จิ้มกลางสันเปียหลักที่สองนะคะก็ เมื่อกี้ห้าเนอะห้าหลักบวกอีกสามแปดไหมก็นับกันนะคะอย่าลืมแทงขาเดียวนะคะทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนสีใหม่นะคะก็ให้กลับมาตรงโคนเริ่มต้นนะคะอ่ะแล้วเราก็เอาไหมสีใหม่มา แล้วก็ ถัก ก็เหมือนเมื่อครู่นี้ที่เรา กลับมาในหลักที่สองแล้วก็ เกี่ยวไหมตัวใหม่ ขึ้นมาแล้วก็ถักต่อค่ะทุกตอนที่กลับมางงไหมไม่งงนะอ่ะก็คือถักไปบวกโซ่สี่ใช่ไหมคะแล้วก็วกกลับถัก X วกกลับมาพอจนถึงตัวลำตัวเขานะคะเราไม่ถัก ตำแหน่งที่เราได้นั่นไว้ในได้ได้จบไว้นะเราก็จะเว้นหนึ่งหลัก นะคะทีนี้มันคนละสีกัน ปล่อยสีฟ้าออกเลยค่ะไม่ถักจ้า เกี่ยวสีเขียวขึ้นมา เห็นไหมคะแล้วก็ลูดผ่านสีฟ้าหัวเมื่อครู่นี้ไปเลยแล้วก็ดึงสีเส้นสีฟ้านิดนึงให้ปลายหางเขาชิดติดลำตัว แล้วก็บิดจ้ะ อ่ะทีนี้เหมือนเดิมค่ะเราจะเว้นหนึ่งหลักมาถักในหลักที่สองลดไปสามหลักก็จะเหลือสิบเอ็ดนะคะ
นี้เราจะ
อ่ะโอเคได้ละ จะยากนิดนึงเพราะว่าเราจะถักตัว x อ่ะโอเคสอง สาม พอได้สิบเอ็ดแล้วใช่ไหมคะก็โซ่หนึ่งครั้งพลิกกลับ จิ้มลงในหลักที่สอง อืด <laughs> ยากกันนิดนึงก็ตรงขาเดียวเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีพื้นที่นั่นเอง ก็ถักจนสุดปลายเหมือนเดิมค่ะ พอถึงตัวลำตัวนะคะ ก็เว้นหนึ่งหลัก เกี่ยวไหมสีฟ้าที่ค้างไว้ต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ลูดผ่านให้หมดค่ะ ทำตัว C จากนั้นแล้วเมื่อคู่เราสิบเอ็ดใช่ไหมคะ ก็ถักไปเก้าหลักด้วย X ขาเดียวเหมือนเดิม ก็เราได้ตัวแล้วนะคะ ช่องใส่ตัวคีย์เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เหลือช่วงของปีกแล้วก็ช่วงของปากนั่นเอง โอเค เราก็ไปถักปีกกันก่อนเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการคล้องห่วงเป็นวงกลมนะคะ จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่หนึ่ง จิ้มลงไปในห่วงค่ะ เกี่ยวขึ้นมา เราจะถักไปทั้งหมด หก เอ็กซ์ สอง พอเราได้ หก เอ็กซ์ นับทวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาในหลักที่หนึ่ง ปึ๊บ ขออีกที <laughs> คือเวลาเกี่ยวเราต้องเกี่ยวให้เต็มเส้นเนาะ ถ้าไม่เต็มเส้นนะคะ ก็จะเกิดอาการแบบนี้ นั่นก็คือการ รูดไม่ไปนั่นเอง โอเค เราดึงเข้าหาตัวเล็กน้อยเพื่อให้เขาแน่นนะคะ ประชิดติดกันจะได้ไม่เห็นรอยต่อ อ่ะ ลืมไปเลย อ่ะ เราจะขึ้นตัวปีกนะคะ เหมือนตอนช่วงที่เราทำหางเลยนะคะ ก็เปลี่ยนไหมนิดนึง นะคะ ถักโซ่หนึ่ง โซ่สอง เราจะถักหมดสิบสองโซ่ค่ะ สาม สี่ ห้า หก เมื่อนับทวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ อันนี้คือห่วงที่อยู่ปลายเข็มใช่ไหมคะ เรามา ห่วงที่สองเลยนะคะ แทงกลางสันเปียเลย แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาถัก X นะคะ เราจะใช้หัวเข็มเบอร์เดิมนะคะ เบอร์เดียวกับตอนที่ถักตัวคีย์ก็คือ สามทับศูนย์นั่นเอง สอง สาม ถักจนกระทั่งถึงหลักสุดท้าย เราจะได้ทั้งหมด สิบเอ็ด x หรือเปล่า นับด้วยค่ะ และ สิบเอ็ด หลักที่หนึ่งเว้นมาในหลักที่สองนะคะ เอาไหมสีใหม่นะคะ ในการเกี่ยวแล้วก็ลากจบสีเหมือนกับเอ่อเมื่อครู่นี้ พลิกกลับค่ะ สิบเอ็ด นะคะ ถูกลบสองก็จะเหลือเก้าหลักเนาะ อ่ะ โอเค แทงกลาง เส้นหลัง แทงกลางเปียหรือเกี่ยวเส้นหลังนั่นเองนะคะ ลายเดียวกันเลยค่ะ ลายริ้ว ลายนี้จะใช้เยอะสุดนะคะ ก็เกี่ยวกับจำพวกอะไรที่ต้องการความพริ้ว อย่างเช่นพวกบรรดาปีกนกทั้งหลายนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ โอ้ย อย่าลืมนับด้วยนะคะ เอาให้ได้ เก้า เอ็กซ์ นะคะ พอ เก้า เอ็กซ์ แล้วเราก็ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกกลับ หลักแรกเว้นนะคะ มาในหลักที่สอง ทำไมเราถึงต้องเว้นหลักแรก ก็เพื่อให้ชิ้นงานเขาไม่เบี้ยวนั่นเองนะคะ ก็เวลานับนะคะ เราก็จะนับตัวสอง นับขึ้นมาสองเลยค่ะ สาม สี่ แล้วก็เว้นหนึ่งหลักนะคะ เราก็มาเกี่ยวในหลักถัดไป เปลี่ยนสีใหม่กันนิดนึง อุ๊ย อันนี้ไม่เอา เอาอันนี้ดีกว่านะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ใครจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ อ่ะ ก็รูดผ่านเสร็จปุ๊บ ดึงเส้นสีเขียวให้มันมาชิดติดกัน รีบขึ้น หลัก โซ่หลักนะคะ จะขึ้นโซ่ก็ได้หรือไม่ขึ้นก็ได้ โอเค เขียวอ่อนตัวนี้นะคะ ก็จาก เก้านะคะ เก้าหลักก็เป็นเจ็ดหลักเนอะ อ่ะ ก็ลดไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับตัวหางนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนั้น ส่วนหางเขาก็จะเพิ่ม พอถึงช่วงตำแหน่งหนึ่งก็จะลด อ่ะ แล้วก็หลักที่ สี่ พยายามเกี่ยวให้เต็มเส้นนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เว้นหนึ่งหลักแล้วก็เกี่ยวในหลักถัดไปนะคะ เราก็ ดึงห่วงที่เหลือ ก็อย่าลืมเหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บติดกับตัวชิ้นงานด้วยนะคะ ก็ทำทั้งหมดสองชิ้นจ้านะคะ ก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็ทำวิธีการเพิ่มเหมือนตอนที่เราทำหางเลยนะคะ หรือใครจะกลับหน้ากลับหลังก็แล้วแต่ โอเค ปีกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปถักปากกันต่อค่ะ ปากก็เหมือนช่วงปีกนะคะ คล้องห่วงเป็นวงกลม เกี่ยวขึ้นมาล็อกด้วยโซ่นะคะ จากนั้นแล้วก็จิ้มลงไปในห่วงค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา หนึ่งทำทั้งหมดสี่ x นะคะ สอง สาม แล้วก็ อึ๊บหลักที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดึงเลยจ้า ดึงให้แน่นนิดนึง จากนั้นแล้วก็ รูดผ่านจ้า เอาให้หมดเลยนะ จบ C นั่นเองนะคะ รอคอ จากนั้นแล้วดึงเข้าหาตัวแล้วก็ขึ้นโซ่หลักแรกนะคะ โอเค วันนี้กล้องค่อนข้างดื้อ โอเค หลักที่หนึ่งนะคะ เราก็ ถัก X ค่ะ รูดผ่าน มาในหลักที่สองงานเขาจะห่อนิดนึง เพราะว่าจำนวนตอนที่ขึ้นนี่คือสี่หลักนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยไปให้ ใส่ตัว V ค่ะ หลักที่สอง ก็ X V ทำแบบนี้สองครั้งนะคะ แล้วก็ V อีกครั้งหนึ่งในหลักถัดไป หนึ่งแล้วก็ สอง โอเค แถวที่หนึ่งแถวที่สองอาจจะยังดูไม่ชัดนะคะ อ่ะ ก็มาในหลักที่หนึ่ง อันนี้คือขวัญคนที่ค่อนข้างดึงแน่น ก็เลยกลายเป็นปัญหาในการถักนิดนึงนะคะ ขนาดปรับแล้วก็ยังไม่ไหว เผลอดึงแน่นนั่นเอง อ่ะ โอเค จากนั้นแล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่หลักเริ่มต้นค่ะในแถวที่สาม เราก็จะถัก สาม x ค่ะ x ตัวที่หนึ่ง x ตัวที่สองในหลักถัดไป แล้วก็ x ตัวที่สามในหลักที่สามนั่นเอง มาในหลักที่สี่นะคะ พันหัวเข็มจ้า เราก็จะถักคอพอครึ่งคอหรือการถักตัว ทรีนั่นเองนะคะ โอเค ก็ลูดผ่านจ้า หนึ่ง ทำซ้ำในหลักเดียวกันสองครั้ง ก็คือการถัก V ในรูปแบบของตัวทรีนั่นเอง งงไหมไม่งงเนอะ เดี๋ยวขวัญจะ เออ แปะตัวการถักให้แล้วกันนะคะว่า เอ เอฟ ถักยังไงสำหรับมือใหม่ก็แวะเวียนกันเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ ตอนท้ายของคลิปก็แล้วกัน โอเค ทำแบบนี้สามครั้งนะคะ แถวนี้เราจะได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หลักไหมก็เดี๋ยวอุปกรณ์เสริมที่เราจะต้องมีก็คือเข็มเย็บไหมพรมนั่นเองนะคะ เราก็พับเขาถามว่าส่วนไหนคือส่วนปากก็คือเนี่ยค่ะ ตรงที่เราถัก X ก็คือปาก ส่วนตรงที่เราถัก ทรี ก็คือส่วนที่เขาโค้งนั่นเองนะคะ เราก็เย็บติดแบบนี้ เย็บแบบนี้นะคะ แล้วก็ เกี่ยวที่เส้นล่าง แบบนี้ ดึงรูดผ่าน มาที่ด้านบนแทงสองเข็มแบบนี้นะคะ ก็เย็บวนแบบนี้ค่ะ รอบเลย แล้วก็พยายามให้ใกล้กับตัวปากเขาให้มากให้ใส่พวงกุญแจได้ มาถึงในตำแหน่งดวงตากันบ้างนะคะ โอเค แล้วก็ขมวดไปไหมนิดนึง ย้ำอีกที เพราะว่าเดี๋ยวพอเราดึงแล้วเดี๋ยวมันหลุด ให้เขาเป็นปม จากนั้นแล้วนะคะ ตาเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกับปากเนาะ ก็ ตรงนี้จะยากนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในตัวคีย์ ฮึบ หนึ่ง สอง หลักที่ ฮึบ โอเค ดึงแล้วไม่หลุด แล้วก็เอานิ้วสอดลงไปแล้วไม่เรียกอะไรนะ ไม่ไม่ไปปะทะอีกด้านหนึ่งนะอ่ะโอเคขับมาสักสามแล้วกันหนึ่งสองสามแล้วก็มาตรงนี้สองครั้งสองหลักค่ะไม่ได้สองครั้งอ่ะหนึ่งสองแล้วก็ทำตัวหนอนนิดนึง หรือถ้าใครไม่นั่นจะทำเป็นปมฝรั่งเศสก็ได้ ก็คือการพันไหมแบบนี้ค่ะ พันพันพันแล้วก็ลูดออกนี่คือปมฝรั่งเศส ก็ฮึบไม่ให้เขาพันกัน ตัวหนอนตัวนี้ก็สามารถทำได้ทั้งงานพวงกุญแจที่ต้องการที่เกี่ยวพวงกุญแจก็ได้นะคะ ก็ปักทั้งสองฝั่งเลยค่ะ โดยเว้นระยะห่างสามหลักนั่นเอง เชือกมาแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนถึง สามสิบ เซนนะคะ แล้วก็พับครึ่ง ทีนี้เวลาตัดก็จะมีปลายแตกๆเนาะอ่ะก็เผื่อไว้ก่อนนะคะ เราก็เอาพวงกุญแจนะคะ ที่เราจะใส่เข้าด้านในนั่นเอง หรือห่วงห่วงอะไรก็ได้นะคะ คล้องเข้าอย่างนี้ แล้วก็รูดค่ะ ก็จะเป็นตัวล็อกที่อยู่ด้านในนะคะ แล้วเราก็หาเข็มไหมพรมนะคะ หรือตัวเขาเองก็ได้ค่ะ สอดเข้าไปให้ทะลุตรงนี้ จะสอดเขาทีละเส้นหรือจะรวบทีเดียวหมดก็ได้นะคะ นี่ก็ระวังการแตกปลายเขานิดนึงปึ๊บแล้วก็ดึงให้สุด ห่วงเขาก็จะมาติดอยู่ตรงนี้นั่นเอง จากนั้นเราก็มัดปมจ้า ก็พยายามจับปลายเขาให้เท่ากัน แล้วก็ดึงให้แน่นที่สุดนะคะ จากนั้นแล้วก็ลนไฟค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมปิดพัดลมแล้วก็วัสดุต่างๆที่ทำให้เปลวไฟ
ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ ความยาวของนกตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบสาม เซน ความอ้วนของเขาก็จะอยู่ประมาณ สี่ เซนครึ่งนะคะ ใครจะให้ใหญ่กว่านี้ก็ปรับหัวเข็มกันได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไกด์ไอเดียให้กับหลายๆคนที่อยากจะลองถักงาน key cover เป็นรูปนกแบบนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเอาเศษไหมนะคะ ขนาดสามพลายนะคะ ที่มีอยู่ในลังหรือตะกร้าของขวัญนั่นเองนะคะ เอามาถักเป็นตัวชิ้นงาน ก็วันนี้ก็คลิปยาวไปละขวัญก็คงต้องไปก่อน ถ้าชื่นชอบ ก็ฝากกด subscribe like แชร์ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ขวัญแล้วก็เออนกอะไรอะไรไม่รู้ <laughs> ไปก่อนค่ะ ก็ขอบคุณค่ะที่ติดตาม บาย